สวัสดีครับ พบกันกับผม krit wealthpower กับช่วง Trader Geek EP สาม ครับผมปรบมือ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ ที่เราจะมาพูดคุยกันถึงออเดอร์นะครับ ที่ผมเทรดในตลาด Forex ไปนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ ที่ที่น่าสนใจมากนะครับ มากจริงๆนะครับ ตรงที่ว่าผมเทรดน้อยลงนะครับ แต่ถือระยะที่มากขึ้นนะครับ ตามแผนเทรดเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมขอแบ่งเป็น สอง part ละกันนะครับ ในช่วงแรกนะครับจะเป็นตลาด Forex ก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงหลังผมขอเป็นตลาดทองคำล้วนๆเลยละกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าตลาด Forex เนี่ยเราเทรดอะไรกันไปบ้างนะมาดูที่ออเดอร์แรกกันเลยครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เป็นช่วงวันที่ วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง นะครับ ห้า วัน ครับออเดอร์แรกนะครับสำหรับ Forex ที่ผมเข้านะครับ คือวันอังคารเลย คือวันจันทร์ไม่ได้เทรดคู่เงินนะครับ คู่ที่ผมได้นะครับคือคู่ จี เจ นะครับสำหรับคู่แรกนะครับที่เราจะคุยกันวันนี้สำหรับคู่ จี เจ นะครับ คู่นี้เนี่ยผมได้อยู่ด้วยกัน สอง ออเดอร์ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือวันอังคารนะครับ ผมได้ทำการ sell คู่ จี เจ นะครับ บริเวณราคา หนึ่งแปดสี่จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ทำไมถึง sell เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมขอไปดู time frame เอช โฟร์ นะครับ Setup จี เจ เป็น setup ที่สวยมากนะครับสำหรับผมนะครับ อันดับแรกเลยเรามาดูกันนะ อันนี้ดูตาม นี้เลยนะนะครับ ตอนแรกนะครับวันอังคารนะครับ ราคาเนี่ยราคาลองวันอังคารเนี่ยราคาอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เกิดแท่ง break out นะครับ ทะลุ trend line นี้ขึ้นไปนะนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังมองหน้า sell อยู่นะครับ แต่สิ่งที่ผมมองเลยก็คือ ผมมองว่าเห็นไหมครับว่าพอผมตี trend line เนี่ยนะครับ ก็จะเกิด downtrend นะครับ ซึ่งดูสังเกตแล้วเนี่ยนะครับ พอเป็น downtrend เนี่ยเราก็จะมองหาหน้า sell จริงไหมครับ สิ่งที่ผมมองเลยนะครับ คือบริเวณนี้เนี่ยนะครับ บริเวณนี้เนี่ยนะครับ ก็จริงๆน่า sell มากนะครับ แต่ว่า Sto ของ เอช โฟร์ เนี่ยยังไม่ไม่เกิดการ overbought นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า เอ้ย มันยังไม่ overbought เนี่ยมันมีแรงส่งอยู่นะครับ ก็อาจจะรอดูครับว่าเขาจะส่งไปถึงไหนจนเขา overbought แล้วเราค่อยหาจุด sell นะครับ ซึ่งพอ เอช โฟร์ เนี่ยนะครับ ก็พอมันไม่ overbought เนี่ย มันก็เลย break out ขึ้นไปจริงๆ เพราะว่ามันยังมีแรงดันมันขึ้นไปอยู่นะครับ ฝั่งเอา volume ฝั่ง buy นี่เยอะมาก มันดันขึ้นไปสูงมากนะครับ ตรงนี้ผมไม่ไม่สวน sell เลยนะครับ จนกระทั่งนะครับ ผมไปเจอจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับฝั่ง sell นะครับ แม้มันจะเบรกมาแล้วนะนะครับ แต่ก็ยังหาจุด sell ได้นะครับ แต่การที่เขา break out ขึ้นมานะครับ ผมหาฝั่ง sell เนี่ย ผมก็ต้องถ้าใครจะสวน sell ก็ต้องหาจุดที่มันแข็งแรงพอจริง ๆ นะครับ ซึ่งผมก็เห็นแล้วนะครับว่ามีบริเวณนี้ครับ โซนนี้ที่ผมตีเอาไว้เลยนะครับ เป็นเห็นไหมครับว่ามีการสัมผัสกันครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ใกล้เคียงกับตรงนี้ด้วยนะนะครับ สัมผัสกันเนี่ยนะครับ มีมี ปลายยอดตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นแนวต้านนะครับ เป็นแนวต้านที่ผมมองว่าพอดูจาก time frame เอช โฟร์ เนี่ยมันแข็งแรงมาก แต่จริงๆแล้วพอผมไปดู time frame day วันด้วยเนี่ยนะครับ ก็แข็งแรงเหมือนกันนะ พอเราเปิดมาดู time frame day นะครับ สิ่งที่เราเห็นเลยนะครับ ก็คือเห็นไหมครับว่ามันมีแนวต้านนะครับที่ปลายไส้นี้นะครับของวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นแนวต้านนะครับที่ยังไม่ถูกใช้งาน ผมเลยมองว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่สวยงามในการ sell มาก เพราะว่าแนวต้านที่ไม่ถูกใช้งานเนี่ยคือแนวต้านที่แข็งแรงนะครับ เราสามารถเข้าออเดอร์ได้ครั้งแรกเนี่ยเข้าได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเราเข้าที่แนวต้านแล้วมันย่อลงมาระดับหนึ่ง แล้วก็เข้าขึ้นไปชนอีกอันนี้จะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นแนวต้านที่ยังไม่ได้ใช้งาน Time frame ถือว่าเป็นแนวต้าน time frame day แล้วก็ เอช โฟร์ นะครับ ทีนี้ผมก็เลยย่อยมาดู time frame เอช วัน นะครับ พอผมเปลี่ยนมาดู time frame ย่อยที่ time frame เอช วัน นะครับ สิ่งที่เห็นเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ฮะ แนวต้านเนี่ยนะครับ ก็เป็นแนวที่น่าสนใจนะครับ เกิด Sto Overbought นะครับ ขั้นสุดแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะจะเกิดทำ price action ในการกลับตัวหรือไม่นะครับ หรือไม่นะนะครับ ผมก็เลยย่อยไปดู time frame ที่เล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ในในจุดที่ผมจะเข้าออเดอร์เนี่ยนะครับ คือ แม้จะถึงโซนแล้ว แต่ผมก็ต้องรอการ confirm ก่อนนะครับสำหรับ price action นะครับใน time frame ที่เล็กลงนะครับเนื่องซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เห็นแล้วครับว่าเห็นไหมครับว่าเกิด action ในการกลับตัวเรียบร้อยแรงฝั่ง sell เริ่มมานะครับ ผมก็เลยทำการ sell นะครับที่ หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดสี่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับนั่นคือราคาที่ผมได้ แล้วผมก็ เอส แอล ที่ หนึ่งแปดสี่จุดสี่ เองนะครับ คือประมาณ สี่ร้อย จุดเท่านั้นนะครับ แต่ว่าผมมองครับว่าระยะที่ผมจะเก็บกำไรเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะมีแนวพอไปมองฝั่งซ้ายก็จะมีแนวหนาแน่นประชากรหนาแน่นตรงนี้ ผมก็เลยเก็บกำไรแค่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งออเดอร์นี้นะครับผมเก็บไปที่ แปดร้อย จุดนะครับ ดังนี้เลยนะครับ มันก็มีการลงต่อนะ ลงต่อนะครับ ซึ่งแต่ว่าผมก็เก็บไปแล้ว แปดร้อย จุดก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เสียดายเนาะนะครับ แต่ว่าผมก็ได้โอกาสเข้าออเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือวันศุกร์ตอนเช้าเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมเข้าออเดอร์นะครับสำหรับวันศุกร์ตอนเช้านะครับ คือบริเวณนี้เลยนะครับ วันศุกร์นะครับผมได้มองนะครับว่าโอเค time frame เอช โฟร์ เนี่ยนะครับ Sto เนี่ย oversold แล้วนะครับ แล้วก็ผมนะครับก็ได้เห็นนะครับว่า ตรงนี้เนี่ยคือบริเวณที่กราฟมัน break out ขึ้นไปตรง trend line แต่จะต้องกลับมา retest ครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมก็เลยเข้านะครับที่ราคากลับมา retest นะครับ ซึ่งผมก็ได้ราคาตรงนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดเก้า เนี่ยจุดเก้าศูนย์ศูนย์โดยประมาณเนาะนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้ไม้ buy อีกไม้หนึ่ง แล้วผมก็เก็บไปที่ประมาณ เจ็ดร้อย จุดนะครับ ดังนี้เลย ซึ่งเห็นไหมครับว่าจุดที่ผมเข้าเนี่ยนะครับก็เป็นบริเวณที่เป็นแนวรับนะครับที่มีการชนกันหลายครั้ง หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมฮะเป็นแนวรับที่แข็งแรงมากเบรกขึ้นไปกลับมาที่แนวรับเดิมเห็นไหมครับระหว่างทางผมไม่เทรดเลยนะครับไม่ว่ามันจะวิ่งยังไงก็ตามนะครับแต่พอกลับมาถึงหน้าเทรดที่ Sto Oversold นะครับสำหรับ เอช โฟร์ ผมได้ออเดอร์ buy บริเวณนี้นะครับ และที่สำคัญเลยคือพอผมไปดู เอช วัน นะครับ ตรงนี้ก็เกิด price action ในการกลับตัวอีกเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับว่า three white soldier เนี่ย เห็นไหมครับ ก็คือแท่งแท่งเขียวติดกัน สาม แท่งนะครับ ย่อลงมาที่โซนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ตรงนี้เข้าได้เลยนะครับ ก็ผมก็เลยเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับ พอเกิด three white soldier ปุ๊บ พอบริเวณมาหน้าตาแบบนี้ด้วยเนี่ย ก็เป็น double bottom ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสขึ้นไปนะครับ Sto สำหรับ เอช วัน เนี่ยก็ oversold นะครับ ก็เก็บกำไรตรงนี้ไปได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย จุดนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคู่ จี เจ เราก็ได้ sell หนึ่งไม้และ buy หนึ่งไม้นะครับตามนี้ครับ คู่ที่หนึ่งผ่านไปนะครับ มาดูคู่ถัดไปนะครับ คือคู่ที่ชื่อว่า อี เอ ครับ อี เอ เนี่ยนะครับผม buy อี เอ นะครับที่ราคา หนึ่งจุดหกเก้า นะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ นั่นก็คือราคานี้ครับ นี่เลยนะครับ นี่เลย ผม buy บริเวณนี้ครับ หนึ่งจุดหกเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ เพราะว่าผมมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับนะครับ บวกกับการที่ Sto ใน oversold แล้วนะครับ เห็นไหม Sto oversold อย่างนี้แหละ ผมได้ buy ตรงนี้นะนะครับ แล้วก็ผมตั้ง ที พี ไว้ที่ หนึ่งจุดหกสองห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยแค่ตรงนี้เองครับ high นี้นะครับ แล้วก็ เอส แอล ที่ อ่า หนึ่งจุดหกหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ผม เอส แอล ไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ที พี ไว้บริเวณนี้นะครับ buy ตรงนี้นะครับ เอส แอล ที พี เห็นเห็นอะไรไหมฮะ ผมนะครับคู่ อี เอ เนี่ยนะฮะ ผมโดนสะบัดลงมา เอส แอล บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ค่อยดีดขึ้นไป ที พี นะครับ ก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ สาเหตุที่ผม ผมก็เลยกลับมาดูครับว่าผมดูอะไรพลาดไปนะครับ ผมก็เลยย่อยมาดู time frame ที่ใหญ่ขึ้นใน time frame เอช โฟร์ นะครับ หันไปดูทางซ้ายนะฮะ ก็พบว่า อ่า เห็นไหมครับ พอผมเลื่อนมาดูทางซ้าย ก็ทำให้เห็นครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยเข้าออเดอร์เร็วไปนะครับ ผมเข้าที่แนวรับบริเวณนี้ แต่ว่าเขามีการสัมผัสกันหลายครั้งแล้วนะครับ เขาก็เลยย่อยย่อลงมานะครับ โดนที่ มาเด้งที่ตรงนี้แทนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนว demand zone นะครับ นะครับ มาถึงนะฮะ เฉาะ เอส แอล ผมสะบัดมาอีกร้อยจุดนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ดีดขึ้นไปอย่างไร้เยื่อใยดูเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โห นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ผมก็มาดูครับว่าผมพลาดอะไรไปนะครับ สิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือผมนะครับ เข้าออเดอร์ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมเข้าเพราะว่าแท่ง เอ็ม สามสิบ นะครับ มีแท่งเขียวแท่งนี้นะครับ มันคือการกลืนกินนะครับ เขาเรียกว่า price action ของ engulfing นะครับ แต่ผมก็มองครับว่าถ้าถามว่าพลาดอะไรไปก็แค่ไม่ได้ดูโซนที่ที่ละเอียดกว่าเดิมนะครับ ว่าเป็นโซนแถวๆนี้ใช้บ่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็สะบัดลงมา เอส แอล ก่อนแล้วค่อยดีดไปนะครับ เพราะฉะนั้นความผิดพลาดอย่างนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยโดน อี เอ ไปเบาๆหน้าตาอย่างนี้ครับ ถัดมานะครับ เป็นคู่เงินคู่สุดท้ายที่ผมเข้าแล้วผมเทรดแค่สามคู่นะสำหรับ week ที่ผ่านมานะครับ คือคู่ จี ยู นะครับ จี ยู เนี่ยนะครับผมได้ buy ที่ราคา หนึ่งจุดสองหก หนึ่ง หนึ่งจุดสองหก คือแบบแทบจะปลายไส้อะนะครับ นั่นก็คือราคา หนึ่งจุด สองหกหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยเนี่ยในที่ผมตีไว้นี่แหละนะครับ หนึ่งแปดเจ็ดเนี่ยโดยประมาณนะครับ ผม buy ตรงนี้นะครับ เพราะว่าอันดับแรกนะครับ เป็นโซนนะครับ เป็นโซนนะครับ นี่เลยนะฮะ มีการเป็นแนวรับนะครับ ที่มีการสัมผัสกันหลายครั้งนะครับ เห็นไหมฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถ้ามองดีๆเนี่ยเป็น เอส เอ็น อาร์ ด้วยนะครับ เอส เอ็น อาร์ ที่เขากลับมา retest ครั้งที่หนึ่ง ผม buy เพราะว่ามาสัมผัสโซนครั้งที่สองนะครับ ผมมองว่ายังได้อยู่นะครับ อ่า พอผมก็เลย buy ตรงนี้เลยปลายไส้นะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นด้วยนะครับ คือผมมองใน time frame ที่เล็กลงนะครับ ตอนแรกนะครับเขาย่อลงมานะครับ แล้วก็ทำการปิดเป็น doji อย่างนี้นะ แล้วก็ผมย่อยย่อลงมานิดนึง แท่งถัดมาเนี่ยผมก็ buy เลยนะครับ เพราะว่าผมมองแล้วว่าเฮ้ยเนื้อเทียนเนี่ยนะครับ มันมันปิดสูงกว่าไส้ข้างซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นแรง buy เริ่มมาแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็น doji อยู่นะครับ แล้วก็แท่งถัดไปปิดเขียวด้วย อันนี้ผมยิ่งมั่นใจนะครับ ผมก็เลย buy ไปนะครับ แล้วก็เก็บกำไรไปที่ สี่ร้อย จุดนะครับ อยู่ที่ราคานี่เส้นนี้เลยนะครับ อ่า ก็ได้กำไรไปหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าทุกครั้งที่ผมเข้าออเดอร์นะครับ เราก็จะดูโซนอย่างละเอียดก่อนนะครับ ว่าโซนที่เราเข้าเนี่ยมันโซน demand supply หรือเปล่า เป็น เป็นเทรนอะไร โซนอะไรนะครับ เพราะฉะนั้น จี ยู เนี่ยนะครับ แม้ว่าเขาจะย่อลงมาเนี่ยนะครับ แต่ผมก็เห็นแล้วครับว่า เห็นไหมครับ พอเรามาสังเกตดีๆ มันก็ยังเป็น up trend อยู่ เห็นไหมครับ ยังเป็น up trend อยู่นะครับ ที่เบรกขึ้นมาเนี่ยนะครับ มีการเด้งบริเวณแถวนี้เนี่ยนะครับ ผมก็เลยหาจุด buy ในโซนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ถ้าเราดูภาพรวมเนี่ย มันก็ break trend นี้ขึ้นมา แล้วก็เริ่ม sideway อยู่ในกรอบนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะหาจุด buy ตรงนี้ จุด sell ตรงนี้นะครับ เล่นในกรอบไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับ จี ยู จบไปแล้ว ถัดมานะครับ ก็เป็นสิ่งที่เรารอคอยแล้วนะครับ นั่นก็คือคู่ทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าเทรดสนุกมากนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยใช้แนวรับแนวต้านนะครับ เอส อาร์ ดี ของเครื่องมือ Go Hunter ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าจุดที่เข้าบ่อยๆเนี่ยนะครับ คือ Go Hunter ซะส่วนใหญ่เลยนะนะครับ แล้วก็มีเทคนิคในการเทรดเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ยิ่งยิ่งเป็นการใช้ Go Hunter ที่มีความแม่นยำมากกว่าเดิมนะครับ เรามาดูแกะรอยกันเลยนะครับว่าสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเราใช้ Go Hunter เข้าออเดอร์อะไรบ้างนะครับ มาดูตั้งแต่วันจันทร์เลยนะฮะมาดูที่ออเดอร์แรกของทองคำนะครับ ออเดอร์แรกที่ผมเข้าทองคำเนี่ยก็คือราคาประมาณ สองสิบห้า นะครับ ซึ่งผมนะครับได้ทำการ sell นะครับที่น่าจะแถวๆนี้นะครับ เพราะว่าเป็นแนวเขาเรียกว่ามีแนวรับนะครับที่สัมผัสมีแนวต้านนะครับที่สัมผัสกันสองครั้งนะครับ ผมก็เลย sell ที่ไส้นี้นะครับที่ประมาณ สองสิบเจ็ด ซึ่งผมไม่ได้ราคา สองสิบเจ็ด หรอกนะครับ ผมได้ราคาประมาณ สองสิบห้า นะครับ สองสิบห้า แล้วก็ย่อลงมาประมาณ สามร้อย จุดนะครับ คือผมผมเก็บ ที่ประมาณ สามร้อย จุดนะครับ แล้วก็คั่นหน้าทุนไว้ สุดท้ายมันก็กลับมาที่โดนหน้าทุนเนาะนะครับ ฉะนั้นไม้นี้ก็ผ่านไปนะครับ ก็ถือว่าเก็บได้แบบกรุบกริบ วันจันทร์นะครับไม่ได้เทรดเยอะนะครับ แต่ผมจะได้ไม้ออเดอร์ของวันอังคารซะเยอะนะครับมาดูวันอังคารเลยนะครับ ออเดอร์แรกที่ผมได้เนี่ยนะครับ ผม buy ที่ราคา สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่เลยนะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นแนวแนวต้านนะครับที่เบรกไปแล้วนะนะครับ เพราะฉะนั้นพอมันเบรกไปแล้วแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมให้น้ำหนักฝั่งขาขึ้นมากกว่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยหาจุด buy นะครับ เพราะฉะนั้นจุด buy แรกที่ผมเทรดนะครับในวันอังคารนะครับ ก็คือจุดนี้เลยนะครับ นี่นะฮะอันดับแรกนะครับ ผมมองแล้วนะครับ โอเค เป็นขาขึ้นแบบนี้เนี่ยยังไม่ทำลายโครงสร้างฝั่งขาขึ้นเลยนะครับ ผมก็เลยตี trend line อย่างนี้นะครับตี trend line ปุ๊บนะครับ ผมก็มาย่อยดู time frame เอช วัน นะครับ เอช วัน เนี่ยนะครับผม buy limit ที่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามองเนี่ยก็จะมีอ่าเหมือนเป็น demand zone นะครับ ที่น่าสนใจนะ พอมาดู time frame เล็กลงนะครับ ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับว่าจริงๆ แต่ถ้าดูจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยก็ถ้าใครรู้จัก เอส เอ็ม ซี นะครับ ตรงนี้ก็เป็น order block ด้วยนะครับ แล้วก็ย่อลงมา test ที่ trend line นะครับ ในโซน discount zone ด้วยนะครับ โซนนี้คือน่าสนใจมากนะครับ ที่สำคัญเนี่ย Sto มัน oversold พอดีนะครับ ใน time frame ใหญ่ เอ็ม สามสิบ เอช วัน เนี่ยนะครับ Sto เนี่ยเริ่ม oversold นะครับ ผมก็เลย buy ที่ สองสิบสอง ตรงนี้เลยเรียกได้ว่าผมได้ปลายไส้มาเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมไป ที พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ห้าร้อย จุดนะครับ ก็คือแนวต้านเดิมตรงนี้นะครับ ผมก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะทะลุแนวต้านตรงนี้ได้ไหมก็เลยเก็บที่ตรงนี้ ห้าร้อย จุดก็พอนะครับ นั่นคือไม้ที่หนึ่งที่ผมได้ครับ ก็คือหน้าตาแบบนี้ครับอ่านี่คือวันอังคารนะนะครับวันอังคารนะครับ ผม buy นะครับ ผมเก็บที่ ห้าร้อย จุดตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าเขา breakout ครับ ขึ้นไปเลยนะครับ ยาวมาก แต่ว่าผมก็ต้องบอกก่อนครับว่าบริเวณแถวนี้เนี่ย บริเวณตรงที่มันเบรกเนี่ย ผมก็เรียกว่าตกรถฝั่ง buy เรียบร้อยนะครับ เข้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ ผมหาจุด sell นะครับ จุด sell ที่ผมได้นะครับ คือ high นี้ครับ นี่เลยนะครับ บริเวณนี้นะครับนะฮะจุดอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ แต่ผมมองครับว่าก็เป็นจุดที่ sell ได้นะครับ ผมก็เลย sell นะครับที่บริเวณนี้นะครับ ผมได้ราคา สองพันสี่สิบห้า นะครับ ผมตั้ง เอส แอล ที่ สองพันห้าสิบ นะครับ ผมตั้ง เอส แอล ห้าร้อย จุดนะครับ สองพันห้าสิบ นะฮะก็เสียวๆเหมือนกันครับ เพราะว่าเขาอ่าสะบัดมาประมาณ สามร้อย จุดเลยนะนะครับสะบัดมาประมาณสามไม่ถึงสาม สองร้อย จุดนะครับ แล้วก็ทุบลงมานะครับ ในที่สุดนะครับ ย่อลงมานะครับ ก็สุดท้ายผมเก็บตรงนี้ไปเนี่ยได้ประมาณ เจ็ดร้อย จุดนะครับ เพราะว่าจุดเข้าที่ผมเข้านะครับ คือตรงนี้เนี่ยจุดที่ผมได้นะครับออเดอร์นะครับ เพราะว่าผมมองแล้วนะครับ ว่าระหว่างทางเนี่ยไม่มีการกลับตัวใด ๆ เลยนะครับ แต่ผมเห็นแล้วนะครับว่า เอ็ม สิบห้า เนี่ยนะครับ เกิดแท่ง engulfing แท่งนี้นะครับ แท่งนี้ก็สวยมาก ผมก็เลยหาจุด sell นะครับ โดยการที่รอเขาเด้งกลับมา retest ที่โซนเดิมนะครับ ผมก็ได้เข้าราคา สี่สิบห้า เนี่ยก็ถือว่าสวยพอสมควรนะครับ แล้วก็สะบัดไปนิดหน่อยแต่ไม่โดน เอส แอล เนาะนะครับ สุดท้ายเนี่ยเขาก็ลงมาตามนัดจริงๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นแนวต้านนะครับ ในอดีตเป็นเกิดแท่ง price action นะครับอ่า engulfing นะครับ แล้วก็ Sto นะครับ Sto เนี่ยก็ overbought นะครับ รวมไปถึงนี่ time frame เอ็ม สิบห้า นะ เอ็ม สามสิบ นะครับ ก็เป็นแนว จริงๆ ตรงนี้เป็นแนวต้านใช่ไหมครับ เอ็ม สามสิบ เนี่ยนะครับ Sto เนี่ยก็ไป overbought นะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ ก็คือสะบัดขึ้นไปก่อนแล้ว overbought แล้วค่อยทุบลงมานะครับ แต่ใน เอช วัน เนี่ยก็ overbought แล้วนะนะครับ เห็นไหมฮะ Sto overbought แล้วนะครับ ในบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นพอเรามองแล้วนะครับว่าเอ้ยแม้มันจะสะบัดขึ้นไปเนี่ยเราก็จะไม่กลัวแล้ว เพราะว่าเราก็มี เอส แอล ที่ ห้าสิบ นะครับ ห้าร้อย จุดนะครับ แต่ว่าเรามองว่าพอมันเกิด price action ในการกลับตัวมี Sto over แล้ว แล้วก็เป็นโซนที่สวยเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลอะไรครับว่ามันจะเบรกไปหรือเปล่า ถ้าเบรกเราก็จะโดน เอส แอล แต่ว่ามันไม่เบรกครับ เราก็เลยเก็บลงมา ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าผมย่อลงมาเก็บที่ เจ็ดร้อย จุดก่อนนะครับ ที่ประมาณราคา สามสิบแปด ตรงนี้นะนะครับทำไมผมเก็บที่ สามสิบแปด ตรงนี้รู้ไหมครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเห็นไหมครับมันมีการสัมผัสบริเวณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับแล้วนะนะครับ พอมันลงมาแนวบริเวณนี้ผมมองว่ามีโอกาสจะเด้งได้ ผมก็เลยเก็บก่อนนะครับ ที่ราคา สามสิบแปด ก็คือได้กำไรหน้าตาแบบนี้ครับ ถัดมานะครับ เห็นไหมครับว่าพอเวลาผ่านไปนะครับ เวลาผ่านไปนะครับ โซนนี้เราใช้ไปแล้วเนาะนะครับ เรามาดูว่าแล้วผมเทรดอะไรต่อนะครับ วันพุธนะครับ วันพุธนี้วันพุธเนี่ยนะครับ ไม้แรกที่ผมได้เลยนะครับ ก็คือไม้นี้นะครับ ไม้ไม้ sell นะครับที่ สองพันสี่สิบสาม นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยมันเบรกมานะครับ เด้งที่แนวต้านนี้ขึ้นไปนะครับ สองครั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นไปผมไม่ได้ buy ตรงนี้นะนะครับ แต่ว่าผมมาได้ไม้ sell สี่สิบสาม ตรงนี้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือมันเป็นโซนยังเป็นโซนเดิมอยู่นะครับ ก็คือเวลาผมเห็นโซนแต่ละครั้งเนี่ยผมอาจจะใช้ประมาณ สอง ครั้งอารมณ์ประมาณนี้เนาะนะครับ ก็คือสุดท้ายเนี่ยมันกลับมาอ่ากลับมา retest นะครับที่โซนเดิมเนี่ยผมก็เลยอ่ะ sell ไปไม้หนึ่งที่ สี่สิบสาม แล้วก็เบรกอ่า เอส แอล ที่ สี่สิบแปด นะครับก็คือที่ high นี่คือประมาณ ห้าร้อย จุดนะครับ ไม้ สี่สิบสาม เนี่ยนะครับย่อลงมาผมก็แน่นอนนะครับผมเก็บบริเวณนี้นะครับก็คือประมาณ สองพันสามร้อย ไม่เกิน สองพันสามสิบเจ็ด นะครับผมได้แค่ประมาณ สองพันสามสิบแปด นะครับผมเก็บไป ห้าร้อย จุดนะครับก็คือเก็บที่แนวรับ เห็นไหมครับทุกครั้งที่ผมเข้าออเดอร์ทองคำเนี่ยไม่ว่าผมจะ buy หรือผมจะ sell เนี่ยผมจะเก็บกำไรที่แนวรับหรือแนวต้านที่มันมีโอกาสเด้งเสมอนะครับเพราะว่าถ้าเก็บเงินเข้าพอร์ตเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ happy ที่สุดแล้วนะครับฉะนั้นไม้นี้เนี่ยก็ได้ก็ได้กำไรหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็มองหาเริ่มมองหาจุด buy แล้วนะครับจุด buy แล้วนะครับเพราะว่าเขา breakout ขึ้นมาขณะนี้เนี่ยมันก็จะย่อ buy ย่อ buy เนาะนะครับทีนี้นะครับสิ่งที่ผมทำต่อนะครับเห็นไหมครับสังเกตจาก trend line ที่ผมตีนะครับเมื่อวันวันจันทร์วันอังคารนะครับผมก็ยึด trend line ตรงนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตรงนี้นะครับมี เห็นไหมครับ เกิด rally base rally นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น demand zone นะครับ ผมก็จะตีโซนเอาไว้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คืออันนี้คือโซน ถ้าถ้าสมมุติไม่มีเนี่ยนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะนะครับอ่าบริเวณนี้ถ้ามันย่อมาตรงนี้เราก็จะ buy ได้ ซึ่งผมก็ buy ตรงนี้แหละนะครับ ผมก็อันดับแรกนะครับ ผม buy ที่ราคา สองศูนย์สามสาม ก่อนนะครับ ไม้แรกนะครับ คือตรงนี้นะครับตัวคือตรงนี้เป็นโซนก็จริงนะครับ แต่ผมมองว่าปลายไส้เนี้ยนะครับ ก็สามารถ buy ได้ก่อนรอบหนึ่ง ผมก็เลย buy ที่ สามสิบสาม ตรงนี้ครับ แล้วก็มีการเด้งขึ้นไปเนี่ยนะครับ ผมเก็บอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย จุดนะครับ ก็บริเวณนี้ผมก็ได้ไม้ buy อีกไม้หนึ่งนะครับเห็นไหมครับ volume นะครับ volume สำหรับผมได้ไม้ buy ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ เป็นไส้เนี่ยมันย่อมาถึงประมาณ สามสิบสอง นะนะครับ ผมได้ไม้ สามสิบสาม นะครับ เก็บแค่ ห้าร้อย จุดครับ ก็คือผมจริงๆ ผมตั้งใจจะเก็บ ห้าร้อย จุด เพราะว่าผมจะเก็บที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยก็มีไส้อยู่ สอง ครั้งเห็นไหมครับ ก็ถือว่ากลายเป็นแนวต้านเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตรงนี้เบรกขึ้นมาใช่ไหมครับ ผมมองว่า buy ที่ไส้นี้นะครับ เด้งขึ้นไปเนี่ยผมจะเก็บก่อนที่จะถึงไส้นี้นะครับ ซึ่งผมวัดระยะแล้วเนี่ยได้ประมาณ ห้าร้อย จุด ผมก็เลยเก็บแค่นั้นก่อน เพราะว่าผมมองว่าตรงนี้การที่มันเบรกลงมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะกลายเป็น เอส เอ็น อาร์ นะครับ ฉะนั้นเราก็จะหาจุด sell บริเวณนี้เราก็จะ sell ได้นะครับ ถัดมานะครับวันพฤหัสแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าวันพุธเนี่ยเราได้สองไม้คือ sell สี่สามนะครับกับ buy ที่สามสามเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่าเก็บสองรอบเนี่ยก็พันกว่าจุดแล้วนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ยเราเทรดประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ วันพฤหัสเนี่ยก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมมองแล้วนะครับว่าแนวบริเวณนี้เนี่ยนะครับก็เป็นแนวต้านนะครับ เราก็หาผมก็ยังหาจุด sell อยู่นะนะครับ ผมก็เลย sell ที่ราคานะครับ สองพันสามสิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่ามันก็ย่อลงเขาเรียกว่าวันพฤหัส volume น้อยมากนะครับ น้อยจริงๆนะครับ แล้วก็มีข่าวช่วงค่ำด้วยนะครับ แล้วก็ย่อลงมาเนี่ยถึงแค่ประมาณ สามสิบสาม นะครับ สามสิบเจ็ด ลงมา สามสิบสาม อะไรเงี้ยนะครับ ไม้นี้นะครับ ผมก็เลยมองว่าโอ้ ไม่มี volume เลย ผมก็เลยเลิกนะครับ เรียกว่าเลิกเทรดวันช่วงอันนี้เป็นช่วงบ่ายเนาะนะครับ ผมก็เลยไม่ไม่ปิดออเดอร์ไปเลยนะครับ ก็คืออ่าเหมือนจะได้กำไรแค่ประมาณ สองร้อย จุดมั้งนะครับ ก็ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตรง ยี่สิบเอ็ด เนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ก็เป็นช่วงข่าวออกเนี่ยผมตอนนั้นผมขับรถด้วยนะครับ ผมก็พลาดโอกาสในการ buy ไปนะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับว่าผมจริงๆผมตี trend line เอาไว้แล้วด้วยนะครับ แล้วบริเวณนี้เนี่ยนะครับก็เป็นบริเวณที่เป็นแนวรับด้วยนะครับ ที่เห็นไหมฮะมี high นี้นะครับมีไส้นี้เนี่ยแถวๆเนี้ยนะครับ ถ้ามันย่อมาแล้วก็ติด trend line ด้วยมันมีเอ่อมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมากๆนะครับ ซึ่งผมมอง buy แต่ผมมอง buy ไม่ทันนะครับ ฉะนั้นผม buy ไม่ทันนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมทำนะครับผม ก็คือผมก็เลยได้ไม้ sell แทนนะครับ ผมไป sell นะครับที่ราคา สองพันสี่สิบสาม ครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ผม sell ราคา สองพันสี่สิบสาม ครับ คือตรงนี้ครับ นี่ครับ เนี่ยคือผมมอง high นี้แหละนะครับ แล้วผมก็เห็นมันดีดขึ้นมานะครับ ติดแนวต้านนะครับ ตรงนี้แนวต้านเดิมเลยย่อลงมาเนี่ยนะครับ ผมก็เลยเก็บตรงนี้ได้ประมาณ ห้าร้อย จุดนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็นแนวต้านแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ใน time frame เล็กเนี่ยหรือ เอ็ม สิบห้า เนี่ยนะครับ ติดแนวต้านลงมาใช่ไหมครับ ผมปิดที่ประมาณ ห้าร้อย จุดนะครับ สี่สิบสาม เก็บที่ สาม สามแปด มั้งนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะตรงนี้เลยนี่นะครับใครที่เรียนกับผมนะครับ ก็จะรู้ว่าตรงนี้นะครับคือ เอส เอ็น อาร์ Flip นะครับ คือแนวรับกลายเป็นแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับ การที่แท่งเขียว เอ็ม สามสิบ เบรก เอ็ม สิบห้า เบรกขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เคยเป็นแนวต้านตอนเห็นไหมครับ ตอนแรกผม sell ที่ สามสิบเจ็ด เพราะผมมองว่าเป็นแนวต้านผมก็เลย sell แต่ปรากฏว่าข่าวออกนะครับ เบรกขึ้นไปขนาดนี้เนี่ย ตรงนี้เปลี่ยนแล้วเขาเรียกว่าเปลี่ยนหน้าเล่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้เล่นอ่าผมไป sell ที่แนวบนนะครับ แต่ว่าถ้ามันย่อมาแถวนี้ผมก็จะเลิก sell นะครับ แต่ว่าผมจะหาจุด buy แทนแต่ผมก็ไม่ได้ buy นะครับ แต่ผมเก็บกำไรฝั่ง sell ของผมแทนนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยได้ไม้นี้ไปนะครับ ถัดมานะครับ ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ วันศุกร์เนี่ยก็มีข่าวอีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งวันศุกร์เนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นวันที่ผมแพ้นะครับ วันศุกร์เป็นวันที่ผมแพ้หนึ่งไม้นะครับ ซึ่งวันศุกร์เนี่ยนะครับ การที่ บริเวณ สองห้าสี่หก อะไรเงี้ยนะครับ ก็ยังยังเป็นเช้ามาเนี่ยครับ มีการเบรกขึ้นไปเลย เห็นไหมครับ ผมฝั่ง sell เนี่ยเราเก็บเร็วนะนะครับ พอมันเบรกแบบนี้เกิดฝั่ง buy แทนนะครับ ผมเนี่ยนะครับก็ได้ทำการ เรียกได้ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ฝั่ง buy ขึ้นไปนะครับ แต่ผมมา sell บริเวณนี้แทนเนี่ย sell ที่บริเวณแนวต้านตรงนี้ครับ ห้าสิบสาม นะครับ sell ผม sell บริเวณ ห้าสิบสาม แทนนะครับ แล้วก็ เอส แอล ที่ high ครับ ประมาณ ห้าห้าแปด นะครับ ห้าสิบเจ็ด แถวนี้เนาะ เนี่ย ห้าหก ห้าเจ็ด เนี่ยนะครับ ผม sell ตรงนี้นะครับ เอส แอล ที่ ห้าหก นะครับ ผมโดน เอส แอล ไป สี่ร้อย จุดนะครับ หน้าตาแบบนี้ครับ ตรงนี้ผมโดน เอส แอล ไปเห็นไหมครับ ผมไม่ฝืนแล้วนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ พอผมไปมองดูฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย เรียกได้ว่าไม่มีแนวแนวอะไรแล้วนะครับ แนวอีกถัดไปที่มีเนี่ยครับ คือถ้าดู เอช โฟร์ เนี่ยจะไม่เห็นเนาะ แต่ถ้า เอช วัน เนี่ยนะครับ ซ้ายมือเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นบริเวณที่เขามีการพักตัวหนาแน่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ เจ็ดหนึ่ง นะครับ กับ เจ็ดหก เนี่ยประมาณนี้นะครับ ซึ่งพอมาดูกราฟเป็นยังไงครับ บริเวณนี้ผมไม่ sell เลยนะครับ เขาเรียกว่าผมผมไม่เทรดเลยมากกว่า เพราะผมไม่รู้นะครับว่ามันมีแนวอะไรให้ผมเทรดนะครับ ผมผมรอ sell ที่ เจ็ดหนึ่ง กับ เจ็ดหก นะครับ ซึ่งราคาไปไม่ถึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้แย่อะไรนะนะครับ พอผมดู time frame นั้นปุ๊บ ผมไม่ได้ไม้ sell ครับ แต่ผมมาได้ไม้นี้แทนนะครับ อ่า ผมมาให้ดูอะไรสักอย่างนะ น่าสนใจนะตรงนี้นะครับ ผมนะครับบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้ไม้ไม่ได้ไม้ฝั่ง sell ใน time frame ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยต้องย่อย time frame เล็กลงนะครับ เพื่อมาหาจุดเข้าออเดอร์ ซึ่งพอมาดูแล้วจริงๆเนี่ยผมได้มาสองออเดอร์ครับ คือบริเวณนี้ครับ สองศูนย์ห้าแปด เห็นไหมครับว่าเป็นแนวที่เป็นแนวรับนะครับที่มีการสัมผัสกันหลายครั้งผม buy ที่ ห้าแปด ไปเก็บที่ หกสอง สี่ร้อย จุดนะครับ ตรงนี้ผมเก็บผมเก็บจริงผมเก็บสั้นผมเก็บเร็วเลยนะครับ เพราะว่าใน time frame ย่อยในระดับ เอ็ม ห้า เนี่ยนะครับ oversold นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาเนี่ยได้ สี่ร้อย จุดนะครับ ซึ่งผมรู้ตัวนะนะครับว่าผมกำลังสวน volume ฝั่ง sell อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยพอผมไม่ได้ไม้ sell ผมก็เลย buy เก็บสั้นๆ ตรงนี้ได้ สี่ร้อย จุดนะครับ แต่โซนอีกโซนหนึ่งนะครับที่ผมได้ไปอีก สี่ร้อย จุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ บริเวณที่เขาเบรกขึ้นมานี่แหละนะครับ ประมาณ สองศูนย์ห้าสาม เนี่ยนะครับ ผมได้ buy ตรงนี้อีกไม้หนึ่งห้าสามนะครับ เก็บที่ประมาณ ห้าเจ็ด อีก สี่ร้อย จุดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยวันศุกร์เนี่ยครับผม เอส แอล ไป สี่ร้อย จุดนะครับ แต่ผมเก็บสั้นนะครับ โดยดูย่อยไปใน time frame เล็กที่ดูด้วยอะไร ดู Sto oversold นะครับ ดูว่าเป็นแนวรับที่ยังไม่ถูกใช้งานนะครับ แล้วก็เข้าออเดอร์นะครับใน time frame เล็ก พอเข้าด้วย time frame เล็กก็เลยต้องเก็บเร็วนะครับ ผมก็เลยเก็บ scalping สี่ร้อย จุดได้มา สอง ครั้งนะครับ ก็คือ cover นะครับสำหรับไม้ที่เสียไปช่วงบ่ายนะครับ นั่นก็คือออเดอร์ทั้งหมดนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ประมาณนี้ครับผม และนั่นคือออเดอร์ทั้งหมดนะครับที่ผมได้เข้าไปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถชนะไปนะครับ ก็ประมาณ สามถึงสี่พัน point เลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่เทรดนะครับด้วยเทคนิคในการเทรด ถ้าเราสังเกตออเดอร์ของผมทุกออเดอร์จริงๆแล้วเห็นไหมครับว่าทุกครั้งที่ผมเข้าออเดอร์ ผมไม่ได้เข้าด้วยอารมณ์เลย ผมเข้าด้วยเหตุผลทุกครั้งเข้าในโซนที่สวยทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่ผมเข้าเนี่ยนะครับ ผมก็จะได้ราคาที่ดี ผมเลยสามารถถือระยะนะครับในการเก็บกำไรเนี่ย สี่ร้อย ห้าร้อย จุดได้เป็นปกติเลยนะครับ ซึ่งสังเกตหลายครั้งไหมครับว่าวันหนึ่งเนี่ยผมเทรดอย่างเช่นทองคำผมเทรดแค่สองไม้ ไม้เดียว สองไม้ สามไม้นะครับ ผมไม่ได้เข้าระหว่างทางนะครับ ไม่ได้ follow land นะครับ ไม่ได้เทรดด้วยการที่เทรดนอกโซนเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าไม้วันศุกร์เนี่ยนะครับ ราคาผมมองที่ สองพันเจ็ดสิบเอ็ด แต่มันไปไม่ถึงผมก็ไม่ sell นะครับ เพราะว่าผมมองแล้วนะครับว่ามันยังไม่ถึงโซนที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าพอมันย่อมาถึงโซน buy ผมก็ buy ถึงโซน buy ก็ต้อง buy ถึงโซน sell ก็ต้อง sell แต่ยังไม่ถึงโซนก็ไม่เทรดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมมองเลยนะครับว่าถามว่าหลายครั้งนะครับที่มันไม่ถึงโซนแล้วไปก่อนผมเสียดายไหมนะครับ มันก็มีบ้างแหละนะครับ แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำเลยนะครับ ที่ผมจะแนะนำเอาไว้นะครับว่าถ้าคุณอยากที่จะเทรดอย่างต่อเนื่องนะครับ ในระยะยาวได้เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยก็คือ คุณจะต้องไม่หลุดวินัยของคุณเองนะครับ คุณจะต้องไม่หลุดท่าเทรดของคุณเอง คุณจะต้องเทรดนะครับ แบบทำซ้ำได้เท่านั้นนะครับ คุณถึงจะสามารถที่จะอยู่รอดได้ในระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใช้ในช่อง Madam Alice ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ